สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Sunny Super Saloon ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นรถบ้านข้าราชการครูใช้ดูแลรักษาอย่างดี เปลี่ยนอะไหล่ที่อู่นิสสันเป็นประจำ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน อัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ใหม่ คิว จี หนึ่งพันแปดร้อย เครื่องของ Neo นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แล้วก็จูนเป็น อี ยี่สิบ ประหยัดมาก เกียร์ออโต้ รถตัวถังสวยบางทั้งคันไม่เคยชนไม่มีผุ สียังสวยเงางามภายในสวย ระบบไฟฟ้าทั้งคัน แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงพร้อมจอสไลด์ ช่วงล่างดีนิ่มนวลขับขึ้นเหนือลงใต้เป็นประจำไม่เคยมีปัญหาใดๆ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ภาษีหมดปี หกห้า นะครับ เดือนตุลาคม ชุดเอกสารเล่มโอนครบ ดูรถได้ที่แถวมราชภัฏเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว